สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะ3นอยในงวดของวันที่ 18 นะคะ เดือนมีนาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องแอดฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ เมื่อวานนี้น้องแอดให้เด่นที่ 8 กับ 9 นะคะ ตัวเด่นของเรามาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่นำไปรูดวิ่งนะคะ ยินดีด้วยเมื่อวานนะคะ ขออนุญาตสรุปผลนะคะพี่ๆเด่น 8 กับ 9 นะคะ ท่านใดนำ8 กับ 9ไปรูดวิ่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสูตรเดินนะคะ ส่วนตัวเน้นของเราน้องแอดเน้น 9 นะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียวนะคะ ก็เข้ามาเบิ้ลนะคะพี่ๆมาในรอบสุดท้ายนะคะ รอบ VIP นะคะ เข้าชุดนี้นะคะ เกือบไม่มานะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเนาะแต่ในกลุ่มน้องแอดเปลี่ยนใจมาเป็นวิ่งรูด 8 นะคะ ก็เข้าไป ใน 48 นะคะ พี่ๆท่านใดที่นำ8ไปรูดวิ่งเนาะส่วนในตารางเมื่อวานนะคะ มีคู่ไหนเข้าบ้างนะคะ ตารางเมื่อวานนี้ไม่มีคู่ไหนเข้าเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ สรุปแล้วนะคะ สายวิ่งรูด 9 นะคะ มา 99 นะคะ รอบ VIP แล้วก็เด่น 8 มาที่ 84 นะคะ เดี๋ยวมารับชมนะคะของวันนี้นะคะ วันนี้ขอให้ปังๆรวยๆอีกนะคะ ขอให้มาในตัวนี้นะคะ สูตรวันนี้น้องแอดได้ วันนี้ได้ 5 นะคะ 5 กับ 1 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดวิ่งรูดไปที่ 1 นะคะพี่ๆสำหรับหวยฮานอยนะคะท่านใดชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะส่วนท่านใดไม่ชอบ 1 ก็เอา 5 นะคะ ไปพิจารณาได้นะคะ ก็ขอให้มาเน้นๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ในตารางมี 9 มี 5 มี 0 มี 8 มี 4 นะคะ แล้วก็มี 1 เด่นที่ 9 กับ 5 นะคะ ท่านใดชอบสูตรนี้นะคะ ก็ขอให้มาใน ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เน้นไปที่ 15 19 14 นะคะ แล้วก็ 18 ถ้าใครชอบตัวนี้นะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามแนวทางวันนี้นะคะ โชคดีปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ